แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ รอชมรอชม ตัวตรึงอีกสองวันจ้า ว้าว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 เยี่ยมมากเลย อืมลูกชายของเราสามหนุ่มสามมุมสามแสบ <laughs> ตัวตึงตัวตึง ตัวตึงตัวตึง อืมเยี่ยมมากเลย รอชมเด้อทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ลูกชาย ตัวตึงตัวตึง เยี่ยมมากเลย รอรับชม ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะจ๊ะ รอรอรอลูกชายคนเก่งของแม่แม่ โพสต์นะคะหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอีกสองวันนะครับนะคะ คนเก่ง ให้ลูกหายไวๆเด้อจ้าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รอชมขอบคุณที่นี่ลูกทุ่งนำเสนอข่าวนะคะ รอชม รอชมจ้ารอชม รอชมพร้อมปั่น ขอบคุณที่นี่ลูกทุ่งที่ลงข่าว สามหนุ่มสามมุมนะคะ รอชมรอชม ตัวตึงเพลงใหม่สุดจี๊ดค่ะสามหนุ่มไรอัลชันฟอร์มนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเด้อจ้าสามแซบของเรา ตัวตึงนะคะจะออกมาแล้ว ไม่ไหวก็ไหวนั่นแหละนะ <laughs> นี่แหละไม่สบายนะคะ ตัวตึงมาแล้วรอชม รอชมครับนะคะ <laughs> ข่าวดีข่าวเด่นอีกแล้วนะคะ ปังปังตลอดเลยตัวตึง มีค่ะ อืม มีแค่ลิฟต์วันนั้น ตัวตึงจะเอาผมไหมวันนั้น ลูกชายของเรา นี่นะ ให้หาหนูหายเร็วๆนะครับ คนเก่งของแม่แม่ คุณกาดบัณฑิต คุณหมอนะคะ ตอนนี้คุณหมอไม่สบายแม่แม่จะเอายังไง <laughs> ปกติหนูเป็นคุณหมอของคุณแม่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดูหนูแล้วหายเจ็บหายป่วยหายไข้ว่าเตรียมตัว ตึงกันนะครับ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยลูกชายของแม่แม่ ลูกชายแห่งชาติของเรา น่ารักมากเลย รอชมทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะจ๊ะ เยี่ยมมากเลย ขอลูกชายนะคะ รวยๆปังๆ เยี่ยมมากเลย รอชมผลงานของลูกนะครับ คนเก่งของแม่แม่ เอฟ ซี รอชม รอชม ขอลูกชายนะคะ หายไวๆ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วง <laughs> คนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ รอชมตัวตึงตัวตึงนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาตึงกัน แม่อังบอกนะคะนะคะ ตัวตึงตัวตึง พรุ่งนี้แล้วรอชมเด้อทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ชมน้องไรอันซันฟอร์ม ได้ความสนุกสนานค่ะ ทั้งเต้นทั้งลีลากวนๆ แม่แม่บอก <laughs> แม่อังนะคะ ก็แจ้งข่าวนะคะ รอชมรอชม พรุ่งนี้แล้วสินะแม่แม่ เอฟ ซี จ๋า คนป่วยขี้อ้อนเด็กน้อยของแม่วันนั้นนะคะ <laughs> อืม น่ารักนะคะ แม่อังบอกว่าหายไวๆนะคะ เอ็นดู ตามใจหน่อยนะคะแม่ ให้โตแค่ไหนก็เป็นเด็กเสมอ อืม ขี้อ้อนน่าเอ็นดู เชียวแหละ เวลาอยู่กับแม่โดย ป้ายอะไรนะ เวลาป่วยอย่าอ้อนแม่งอแง เวลาขึ้นเวทีศิลปินเต็มที่เขาเด็กคนนี้ น่ารักอย่าบอกใคร <laughs> พรุ่งนี้รอชมนะคะ ข่าวแรกก็คือรอชมตัวตึงพรุ่งนี้ ข่าวที่สองก็คือขี้อ้อนคุณแม่นะจ๊ะ <laughs> อย่าบอกใครเชียวลูกชายนะคะ แห่งชาติของเราไรอันนะจ๊ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ รอชมรอชมรอติดตาม แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเวลาป่วยก็จะอ้อนคุณแม่ <laughs> คนแรกยาใจเลยนะจ๊ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วข่าวดีข่าวเด่นนะคะ ตัวตึงตัวตึง อย่าลืมไปดูคลิปแอดย่าคลิปครั้งแรกนะคะ ของลูกชายนะคะ ก็น่ารักนะคะ ต้องการเงินแค่ใช้หนี้ให้แม่สองแสนบาท แต่วันนี้ลูกชายนะคะ คือขวัญใจแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วนะคะ ชอบมากเลยอะนะคะ ชอบดูลูกนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกครั้งแรกก็น่ารักนะคะ แล้วก็จะมี ให้ย้อนหลังนะคะ ให้แม่แม่ดูนะคะ น่ารักที่สุดอย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามนะคะพรุ่งนี้แล้วตัวตึงสามแสบสามหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ